สวัสดีค่ะ พบกับรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทาง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้วรัญญามอโท รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการของเราออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุ ได้ทาง YouTube ช่อง NURADIO ด้วยเช่นกันค่ะ ตามที่ได้เคยบอกคุณผู้ฟังไปเมื่อครั้งก่อนว่า จะหยิบยกเอาเรื่องแฟชั่นมาเล่าสู่กันฟังอีก วันนี้ดิฉันก็ทำตามสัญญาแล้วนะคะ โดยในวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของแบรนด์เครื่องหนังชั้นสูง สัญชาติสเปนให้ฟังกันค่ะ เครื่องหนังที่เหล่าชนชั้นสูง หรือราชวงศ์เลือกใช้ มีเพียงไม่กี่แบรนด์บนโลกใบนี้ หนึ่งในนั้นก็คือ Loewe แบรนด์เครื่องหนังเก่าแก่สัญชาติสเปน ด้วยความละเอียดประณีตในการออกแบบ และขั้นตอนการตัดเย็บที่พิถีพิถัน แบรนด์ Loewe จึงถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดหาเครื่องหนังให้กับราชวงศ์ จากนั้นแบรนด์จึงเป็นที่รู้จักและนิยมในหมู่ชนชั้นสูง ความเป็นมาที่ยาวนานกว่า 174 ปี ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไป เพื่อทำความรู้จักกับประวัติแบรนด์ Loewe แบรนด์ชั้นสูงสัญชาติสเปน ที่ไม่ได้เป็นเครื่องหนังโบราณสำหรับชนชั้นสูงเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นแบรนด์ top list ของบรรดาสาวกแฟชั่นทั้งหลายกันค่ะ Loewe นั้นเป็นแบรนด์หรูเพียงรายเดียวในสเปน ที่เชี่ยวชาญในเรื่องสินค้าเครื่องหนังและผ้าไหม เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกในด้านคุณภาพสินค้าเครื่องหนังที่ทำด้วยมือ และด้านการเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง ซึ่งเป็นรากเหง้าที่ฝังลึกของชาวสเปน บริษัทถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1846 โดยกลุ่มช่างฝีมือผู้ชำนาญเรื่องเครื่องหนังของสเปนในกรุงมาดริด และแบรนด์เริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อเอนริเก Loewe โรเอสเบิร์ก ช่างฝีมือชาวเยอรมันเข้าร่วมกลุ่ม เอนริเก Loewe เป็นชาวเยอรมันที่รักและหลงใหลในงานฝีมือการทำเครื่องหนังของชาวสเปน เขาจึงตัดสินใจย้ายไปยังประเทศสเปน เพื่อรับการฝึกฝนการตัดเย็บและทำเครื่องหนังในร้านขายเครื่องหนังบนถนนโลโบ ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นชื่อถนนเอเชการาย ไม่กี่ปีหลังจากย้ายมาที่นี่ เขาก็ได้เปิดร้านของตัวเองขึ้นเป็นร้านแรกภายใต้ชื่อ เอ Loewe ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ราชนิกุลชั้นสูงนามว่า ดูเกซาเดลากอนกิสตา ลูกค้าคนสำคัญของ Loewe เป็นผู้แนะนำแบรนด์นี้ให้แก่เหล่าสมาชิกในราชวงศ์ได้รู้จัก ทำให้สมเด็จพระราชินีวิกตอเรียเออูเฆเนียแห่งสเปน ทรงเข้าไปเยี่ยมชมกระเป๋าที่ร้านบนถนนปรินซิเปเดมาดริดอยู่บ่อยครั้ง และพระองค์ก็กลายมาเป็นลูกค้าเจ้าประจำของแบรนด์ จากนั้นพระเจ้าอัลฟอนโซที่ 13 แห่งสเปน ได้พระราชทานแต่งตั้งให้ Loewe เป็นผู้จัดกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าและเครื่องหนังประจำราชวงศ์สเปน ซึ่งงานหนังที่ปราณีตของ Loewe นั้น ได้รับความชื่นชมจากบรรดาสตรีซึ่งทำงานในชั้นศาล พวกเธอมองหากระเป๋าถือที่สง่างาม นอกจากนี้กระเป๋าถือของ Loewe นั้น ชิ้นส่วนจะถูกทำมาจากหนังที่แปลกใหม่ รวมไปถึงหนังของอีกัวน่าและจระเข้ด้วยค่ะ ในการออกแบบด้วยแนวคิดนี้ทำให้ Loewe เป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น โดยแบรนด์ถูกมองว่าเป็นแฟชั่นเฮาส์หรูหราที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆในเวลานั้น Loewe เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่แวดวงสังคมชั้นสูง เป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของกระเป๋าหนังชั้นเลิศ แต่เมื่อโคเซ่ เปเรส เดโรซัส Creative Director ของ Loewe เริ่มเข้ามามีบทบาทในการริเริ่มธุรกิจเสื้อผ้าพร้อมสวมใส่ หรือที่เรียกกันว่า Ready to Wear ของแบรนด์ในปี 1945 เสื้อผ้าเหล่านั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่า หัวใจหลักและแนวความคิดการออกแบบของเขา เป็นรากฐานและเป็นจิตวิญญาณในขณะเดียวกันของแบรนด์ Loewe ซึ่งมาจากมรดกทางวัฒนธรรมของสเปนนั่นเองค่ะ การขยายตัวในระดับนานาชาติของ Loewe เริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช 1963 ด้วยการเปิดร้านในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และต่อมาในปีคริสตศักราช 1970 Loewe ก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้าผู้หญิง ซึ่งในปีเดียวกันนั่นเอง บิเซนเต เบลาได้ออกแบบโลโก้ Loewe ในตำนาน โดยใช้สำหรับเปิดตัวน้ำหอมตัวแรกของแบรนด์นี้ ที่มีชื่อว่า เอเลเด Loewe แปลเป็นภาษาไทยว่า L แห่ง Loewe อีก1ปีต่อมา Loewe ได้เปิดสาขาแรกในประเทศญี่ปุ่น และเริ่มขยายสาขาอย่างรวดเร็วในทวีปเอเชียของเราค่ะคุณผู้ฟังคะ ย้อนกลับมาที่เครื่องหนังกันอีกสักหน่อยนะคะ ในปีคริสตศักราช 1975 แบรนด์ Loewe ได้ออกแบบกระเป๋า อมาโซนา และเปิดตัวขึ้นภายหลังจากการตายของผู้นำระบอบเผด็จการของประเทศสเปน ที่มีนามว่านายพลฟรานซิสโก ฟรังโก เป็นการส่งสัญญาณความปรารถนาในการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นในระบอบประชาธิปไตย ความคลาสสิกของกระเป๋าอมาโซนานี้อยู่ตรงรูปทรงที่แสนเรียบง่าย ใช้วัสดุจากหนังคุณภาพ และการใช้งานที่สะดวกสบาย 12 ปีถัดมา Loewe ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหลุยส์วิตตองโมเอเฮเนซี หรือเรียกสั้นๆว่า LVMH ค่ะ เพื่อสะท้อนให้เห็นความเป็นสากลมากขึ้น แต่ยังอยู่ภายใต้การบริหารธุรกิจ โดยผู้บริหารที่รักษามาตรฐานของช่างฝีมือ และความเป็นสเปนให้คงอยู่ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับยอดฝีมือแห่งแบรนด์ Loewe กันค่ะ เขาคือโจนาธานแอนเดอร์สัน บุคคลผู้นี้จบการศึกษาจาก College of Fashion Graduate เขาเริ่มต้นอาชีพด้วยการทำงานในฐานะผู้ขายสินค้าของแบรนด์ Prada แอนเดอร์สันทำงานให้กับมานูเอล่า พาเวซี หลังจากนั้นในปี 2008 เขาก็เปิดตัวคอลเลกชันเสื้อผ้าของตัวเอง ซึ่งคอลเลกชันแรกภายใต้ชื่อแบรนด์ JW Anderson นี้ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก ความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นของแบรนด์นี้นำแอนเดอร์สันไปสู่การรับตำแหน่งแทนที่คริสโตเฟอร์เคนในสายการผลิตของแบรนด์เวซุส ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์เวอร์ซาเช่อีกที และต่อมาในเดือนกันยายนปี 2013 LVMH ผู้ถือหุ้นในแบรนด์ JW Anderson ได้แต่งตั้งให้โจนาธานแอนเดอร์สันเป็น Creative Director คนใหม่ของ Loewe หลังจากที่ได้ร่วมงานกันกับแบรนด์ Loewe โจนาธานเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ ซึ่งเขาได้ไปเจอกับกระเป๋าหนังใบหนึ่ง ที่ผ่านการใช้งานและมีอายุมากกว่า100 ปี สภาพของกระเป๋าใบนั้นมีทั้งรอยแตกของหนังและยวบยาบไร้ทรง โจนาธานได้นำกระเป๋าใบนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ ในการออกแบบกระเป๋า Puzzle Bag ทุกชิ้นส่วนของกระเป๋านั้นถูกออกแบบและตัดเย็บอย่างประณีต แต่ละส่วนสามารถประกอบกันได้อย่างลงตัว จากนั้น Puzzle Bag ได้กลายเป็น iconic ของแบรนด์ Loewe นอกจากนั้นเหล่าแฟชั่นนิสต้าของเมืองไทยต่างก็มีกระเป๋ารุ่นนี้ไว้ครอบครองด้วยค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงแบรนด์ Loewe ในปัจจุบันกันบ้างค่ะ Loewe มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในกลุ่มสินค้าเครื่องหนังหรูหรา และด้วยภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยเลือกใช้วิธีการเฉพาะในการทำสีเครื่องหนัง ซึ่งเป็นวิธีแบบออร์แกนิก และเรียกวิธีนี้ว่า vegetable tanning เป็นวิธีที่ไม่สร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อม และเป็นมิตรกับธรรมชาตินั่นเองค่ะ นอกจากนี้ Loewe ยังได้ก่อตั้งมูลนิธิ Loewe Foundation เพื่อทำประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวม เป็นมูลนิธิที่สนับสนุนกิจกรรมทางวัฒนธรรม รวมไปถึงการจัดนิทรรศการที่ได้รับรางวัลเหรียญทองในด้านการสนับสนุนงานศิลปกรรมจากรัฐบาลสเปนในปี 2002 อีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ในอีกด้านหนึ่ง Loewe ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งสมาคม Circula Fortuni ซึ่งเป็นสมาคมธุรกิจที่เป็นตัวแทนความหรูหราและความเป็นเลิศของชาวสเปน ปัจจุบันนี้ Loewe มีสาขาทั่วโลกราว 160 แห่ง มีพนักงานในบริษัทกว่า 1,100 คน ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในกรุงมาดริดประเทศสเปน เป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าเครื่องหนังโดยเฉพาะ และมีบริษัทย่อยในฮ่องกง เซี่ยงไฮ้ และโตเกียวค่ะ คุณผู้ฟังคะ ก่อนหน้านี้วรัญญาก็ได้พูดถึงกระเป๋าที่เป็น iconic ของ Loewe กันไปแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ 7 must have item ของ Loewe กัน ว่ามีรุ่นใดกันบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ Heel Bag in Soft Calf Skin วัตถุหลักที่นำมาผลิตก็คือ Soft Calf หรือหนังวัวนุ่ม ใบนี้มาในสีน้ำตาลแดง ถูกดีไซน์มาในรูปแบบที่สามารถนำมาใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน รุ่นต่อมาคือ Anagram Gate Bucket Bag in Natural Calf Skin รุ่นนี้สะดุดตาด้วยรูปทรงเก๋ไก๋ โดยวัสดุหลักที่นำมาผลิตคือ Soft Natural Calf หรือที่เรียกว่าหนังวัวธรรมชาติชนิดนุ่มนั่นเองค่ะ ใบนี้มาในสีสุดคลาสสิกอย่างสีน้ำตาลอ่อนหรือสีน้ำตาลแดง กระเป๋าเป็นทรงกระบอกแนวตั้งดูแปลกตา ตัวกระเป๋ามาพร้อมสายแบบ cross body ทำให้ผู้ใช้รู้สึกคล่องตัว รุ่นต่อมานะคะไม่ติดใน top list ของเราไม่ได้เลยสำหรับ Small Puzzle Bag in Classic Calfskin มีความฮอตอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าประหลอดแตกเลยทีเดียวค่ะ โดยกระเป๋าใบนี้วัสดุหลักที่นำมาผลิตคือหนังลูกวัวคลาสสิกสีน้ำตาลแดง ใบนี้มาในรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่สามารถใช้งานได้ทั้งแบบหูหิ้วและแบบ cross body ค่ะ สำหรับรุ่นต่อมาที่ฮอตไม่แพ้กันนั่นก็คือ Small Hammock Bag in Classic Calfskin วัสดุหลักที่นำมาผลิตยังคงเป็นหนังลูกวัวคลาสสิกนะคะ กระเป๋าใบนี้มาในสีน้ำตาลแดง รูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูสามารถยืดหยุ่นได้ ใช้งานได้ทั้งแบบหูหิ้วและแบบ cross bag อีกแล้วค่ะ มาถึงรุ่นที่ 5 กันแล้วค่ะ รุ่น Small Gate Bag in Natural Calfskin มาในสีสนิมสุดเก๋ รูปแบบสี่เหลี่ยมคางหมู แต่ฐานกระเป๋าเป็นทรงโค้งมน การใช้งานก็จะเป็นแบบ cross body เพื่อให้เกิดความคล่องตัวของสาวๆ อีกเช่นกันค่ะ อีกหนึ่งใบที่เป็นที่นิยมของสาวก Loewe คือรุ่น Small Balloon Bag in Nappa Calfskin รุ่นนี้ผลิตออกมาเป็นสีน้ำตาลแดงสุดคลาสสิก ความพิเศษคือสามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควร และรุ่นสุดท้ายที่ตอบสนองต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันก็คือ Small Gate Top Handbag in Natural Calfskin มาในรูปทรงที่เหมาะแก่การเป็น everyday bag ซึ่งทำให้เข้าลิสต์นี้อย่างไม่ยากค่ะ ส่วนสีที่นำมาใช้คือสีสนิม ในรูปแบบสี่เหลี่ยม สะดวกต่อการใช้งาน ใช้ได้ทั้งรูปแบบหูหิ้วและแบบ cross bag อีกแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะ โอเคค่ะสำหรับ 7 must have item ที่ได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้ฟังกันนั้น ในแต่ละแบบ ขอรับประกันความสวยเก๋ และฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบสนองสาวๆยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จัดเนื้อหามาให้ท่านผู้ฟังกันแบบจุใจเลยทีเดียวนะคะ จนกระทั่งเวลาก็ล่วงเลยมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้ว พบกันครั้งหน้า ดิฉันจะนำเอาสาระความรู้อะไรมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีก ต้องรอติดตามกันนะคะ พบกับรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตกได้ใหม่ ทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทาง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ